สวัสดีครับพี่นุกจากเพจสรุปสังคมด้วยภาพวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง ประวัติศาสตร์ไทยนะครับเป็นเรื่องของพระมหาอุปราชแห่งกรุงธนบุรีคือใครเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะเป็นที่ทราบกันดีว่าในสมัยของกรุงธนบุรีเนี่ย เราเนี่ยมีพระมหากษัตริย์เพียงแค่พระองค์เดียวนั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วใครล่ะที่จะขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สองนะครับถ้าไม่สิ้นสุดอาณาจักรธนบุรี ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับตำแหน่งพระมหาอุปราชกันก่อนนะครับว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็ มีความเป็นมาอย่างไร
ความหมายเริ่มแรกของตำแหน่งพระมหาอุปราชเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยความหมายคือ เป็นผู้สืบทอด ราชทายาทหมายเลขสองต่อจากหมายเลขหนึ่งก็คือหน่อพระพุทธเจ้า นั่นหมายความว่าหน่อพระพุทธเจ้าเนี่ยมีสิทธิ์ขึ้นครองราชย์นะครับ ขึ้นก่อน พระมหาอุปราชเป็นเบอร์หนึ่งฮะ พระมหาอุปราชเป็นเบอร์สอง
ตำแหน่งพระมหาอุปราชเนี่ยถูกใช้อย่างเป็นทางการเพื่อเป็นตำแหน่งผู้สืบทอดรัชทายาทอันดับที่หนึ่งนะครับแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยในสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมาราชาธิราชนะผู้สถาปนาราชวงศ์สุโขทัยแห่งกรุงศรีอยุธยา โดยท่านเนี่ยทรงได้สถาปนา สมเด็จพระนเรศวรพระราชโอรสองค์โตเนี่ยเป็นพระมหาอุปราช นะฮะเช่นเดียวกันนะครับกับอาณาจักรคู่แค้นของกรุงศรีอยุธยาอย่างหงสาวดีนะครับในตอนนั้นเนี่ยพระเจ้านันทบุเรงกษัตริย์แห่งกรุงหงสาวดีก็ได้มีการสถาปนานะครับ พระมหาอุปราชา นั่นก็คือมังกยอชวาพระราชโอรสองค์โตนั่นเองนะครับมังกยอชวาคนนี้เนี่ยอันนี้เสริมนะครับเคยทำศึกยุทธหัตถีนะครับ ที่น้องๆเนี่ยถ้าถ้าเคยเรียน ประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยต้องเคยได้ยินแน่นอนศึกยุทธหัตถี แล้วก็สุดท้ายเนี่ยถูกสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยปราบนะฮะเสียชีวิตคาสมรภูมิเลยคาคาช้างเลยนะคาที่นั่งเลยดังนั้นขอสรุปอีกทีนะครับว่าตำแหน่งตำแหน่งพระมหาอุปราชเนี่ยก็คือตำแหน่งพระมหากษัตริย์องค์ต่อไปนะฮะตำแหน่งพระมหากษัตริย์องค์ต่อไปหรือรัชทายาทอันดับที่หนึ่งที่จะขึ้นครองราชย์ นะครับหลังจากพระมหากษัตริย์องค์เก่าเนี่ยเดทไปแล้ว แต่ว่ากษัตริย์บางพระองค์เนี่ยก็ทรงไม่สถาปนาตำแหน่งนี้นะครับเช่นในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับท่านเนี่ยทรงไม่มีการสถาปนาตำแหน่งพระมหาอุปราชวังหน้าเพราะเกรงว่าจะเกิดการรัฐประหารและการกบฏยึดอำนาจอยู่สืบเนื่องมาจากในตอนที่ท่านเนี่ยก่อนขึ้นสู่ตำแหน่งพระมหากษัตริย์เนี่ยท่านก็คือท่านเคยอยู่ในตำแหน่งของพระมหาอุปราชวังหน้า นะครับแต่หลังจากนั้นเพียงแค่สองเดือนเองนะฮะสองเดือนเท่านั้นนะท่านก็ทำการยึดอำนาจ จนได้ขึ้นสู่ตำแหน่งพระมหากษัตริย์ท่านเลยเกรงว่าถ้ามีตำแหน่งนี้อยู่เนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำแบบที่ท่านเคยทำมานั่นเอง แต่สุดท้ายนะครับท่านก็หนีไปพ้นการยึดอำนาจนะครับโดยเป็นพระเพทราชาที่ทำการยึดอำนาจต่อจากท่านแล้วก็ได้ทรงสถาปนาหลวงสรศักดิ์นะฮะเป็นพระมหาอุปราชแทนหลวงสรศักดิ์เนี่ยเป็น เป็นบุตรบุญธรรมของพระเพทราชานะครับ
อ่าดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันนะครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยในสมัยกรุงธนบุรีเนี่ยใครคือพระมหาอุปราชอ่าหรือพระมหากษัตริย์องค์ต่อไปที่จะขึ้นครองอำนาจต่อจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในสมัยของกรุงธนบุรีเนี่ยระยะเวลาเพียงแค่สิบห้าปีเนี่ยมีพระมหากษัตริย์เพียงแค่พระองค์เดียวนั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ แล้วถ้าหลังจากนั้นเนี่ยกรุงธนบุรียังยืนยังยังมีต่อไปเนี่ยใครจะขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สองต่อจากท่าน เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับพี่นุกเลยไปหาข้อมูลมาให้
แน่นอนครับคนที่จะขึ้นสืบทอดอำนาจต่อจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีพระองค์ที่สองนั่นก็ต้องเป็นพระราชโอรสพระองค์โตนะครับ ท่านก็คือเจ้าฟ้าจุ้ยหรือเจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์ ผู้ซึ่งประสูติแด่สมเด็จพระอัครมเหสีกรมหลวงบาบริจาครับนี่เป็นพระราชโอรสพระองค์โตของสมเด็จพระเจ้าตากสิน สำหรับเจ้าฟ้าจุ้ยนะครับเป็นพระราชโอรสพระองค์โตที่ค่อนข้างมีพระปรีชาสามารถในการรบพอสมควรนะครับดังที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขานะครับที่ทรงเอาชนะศึกพม่าในปี สองสามหนึ่งแปด และ ถูก ถูกพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับทรงพระกรุณาโปรดตั้งเป็นพระองค์เจ้าฟ้าจุ้ยกรมขุนอินทราพิทักษ์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับก็ทรงสถาปนาเจ้าฟ้าจุ้ยขึ้นเป็นพระมหาอุปราชแห่งกรุงธนบุรีดังนั้นเนี่ยเราก็ได้คำตอบแล้วนะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สอง แห่งกรุงธนบุรีต่อจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชถ้ากรุงธนบุรียังคงอยู่
แต่สุดท้ายนะครับจากการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินนะครับจากกรุงธนบุรีเนี่ย มาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ของรัชกาลที่หนึ่งทำให้พระมหาอุปราชหรือเจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์เนี่ยไม่มีโอกาสที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งพระมหากษัตริย์นะครับ และท่านเนี่ยก็ยืนยันที่จะขอสิ้นชีพตามพระราชบิดาไป เป็นอันสิ้นสุดช่วงเวลาของอาณาจักรธนบุรีอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ทราบกันดีแล้วว่าใครคือพระมหาอุปราชแห่งกรุงธนบุรีนั่นก็คือเจ้าฟ้าจุ้ยกรมขุนอินทรพิทักษ์นะฮะอย่าลืมติดตามเรื่องอื่นนะฮะต่อได้ใน ช่อง YouTube ของพี่นุกนะฮะในช่องสรุปสังคมด้วยภาพบายพี่นุกนะฮะตามนี้เลยและพี่จะอัดคลิปมาบ่อย บ่อยๆครับสวัสดีครับ